แล้วตัวแรกตรงนี้ตรงตรงตรงนี้นะ
กาชาด จิตอาสาสภากาชาดไทย
เฮ้ยเขียนว่า ขายเฉพาะร้าน
และกิจการต่างๆของสภากาชาดไทย
เตา เห็นป่ะ ร้านอร่อย
อาสาสมัครสภากาชาดไทย
เตาใกล้เคียง ใกล้ทางด้วย
ร่วมกิจกรรมให้กำลังใจ
ตรงนี้ใกล้เคียง
และอำนวยความสะดวกแก่ผู้บริจาคโลหิต
อันนี้ขออนุญาตร้านนี้ต่อ
ตามหน่วยบริการ และบริการ
มาก็ถ่ายทีเดียวเลย
จังหวัดฉะเชิงเทรา หก ดำเนินการตามโครงการในพระราชดำริร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เยี่ยมให้กำลังใจและให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
แอบมาคนเดียวเลยนะเนี่ย ช็อตนี้ไม่ได้นะ
ที่ได้รับความเดือดร้อน
นี่
ร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดฉะเชิงเทราลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจนักเรียนทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
อ่า
เจ็ด งานด้านตัวแทนสภากาชาดไทยจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่เป็นที่ตั้งสภากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรา
เขาเรียกขนมอะไรครับพ่อค้า
ตามที่สภากาชาดไทยมอบหมาย
โตเกียว
ขนมโตเกียวนะ
มีใจความดังนี้
ขายยังไง
ชิ้นละสิบบาท
ร่วมเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระ
เท่าไหร่นะ
ชิ้นละสิบบาท
กนิษฐาธิราชเจ้า
ชิ้นละสิบบาทโอ้ราคานี้ชิ้นเบ้อเร่อเลย
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กรมวิจารผู้อำนวยการสภากาชาดไทย
ทำไปแล้ว
เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงานชุมนุมกาชาดครั้งที่ สิบสอง ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเมืองพัทยา
โอ้โห น่าทานมากคุณผู้ชม
อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ร่วมเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระราชินีซิลเวียเรนาเธอ ซอมเบลัสแห่งราชอาณาจักรสวีเดน
อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะใส่ใช่ไหมว่าอะไรบ้าง
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
มีไส้เค็มไส้หวาน
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเข้าร่วมประชุม
อันนี้ไส้หวานไส้เค็มนะ
มีไส้เค็ม
ไส้เค็ม
Child Protection Summit Bangkok สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นโดยมูลนิธิพิทักษ์และคุ้มครองเด็ก องค์กรไม่แสวงหากำไร งานโครงการและกิจกรรมพิเศษอื่นๆ แปด
โอ้มีฉีดซอสด้วยฉีดซอส
ส่งเสริมการเผยแพร่อุดมการณ์และหลักการกาชาดและการสร้างจิตสำนึกในเมตตาธรรมและมนุษยธรรม
อืม อืมเออ
จัดโครงการอบรมและเผยแพร่อุดมการณ์หลักการกาชาดของเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อันนี้คือรอให้มันสุกใช่ไหม
โดยมีผู้เข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบท่าน
ดูไงครับพ่อค้า
ประกอบด้วยที่ปรึกษาคณะกรรมการ
รสชาติเนี่ยนะ
ให้คือให้ไข่มันแห้งอะนะ
สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรา
โอเค
อาสาสมัครสภากาชาดไทย ซึ่งภารกิจทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เกิดขึ้นได้และสำเร็จลุล่วงด้วยดี
รอไข่มันแห้งนิดนึง
ได้จากความร่วมมือร่วมใจ
ได้แล้ว ได้แล้วครับ
และร่วมทรัพย์ของที่ปรึกษากรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ ครับ นี่
และผู้มีจิตศรัทธาร่วมทั้งกิ่งกาชาดอำเภอบางคล้าและกิ่งกาชาดอำเภอบางปะกง
ตกตูดนิดนึง พับลงข้างล่าง
ที่ได้มาจัดพัฒนาคุณภาพชีวิตพร้อมสร้างรากฐานต่อระดับการดำรงชีวิต
พูดถึงการพับก็ต้องใช้
ของพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ศิลปะนิดนึงนะ
ที่ดีขึ้น ขอบคุณและสวัสดีครับ
นี่ เออ กดตูด อ๋อ การกดข้างหลังเพื่อไม่ให้มันไส้มันไหลลงมานะ อ่า
สวัสดีค่ะวิทยาที่นี่แปดริ้วที่รักทุกท่านค่ะวันนี้เราจะนำพาทุกท่าน
เรียบร้อย เรียบร้อยได้ขายแล้ว
ไปที่สวนธิดาศิลป์หมู่ที่เก้า
อันนี้คือเสร็จแล้วนะ โอเค
ตำบลหัวสำโรง อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรากันค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะมาพบกับเรื่องราวของมะม่วงและมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ